หลังจากที่ทำคลิปบ่นไปคลิปนึงก็มาทุกวันเลย
ได้ค่ะมาทุก น้อยใจน้อยใจ นี่คือโอเลี้ยงค่ะทุกคนนะเมนูลับของเราอันนี้ไม่มีในโหลจะมีแบบถุงซีลเท่านั้น แต่พอเห็นว่าน้ำในโหลเราหมดแล้วเราเลยต้องเทนะ อ่าแล้วเหลือแต่โอเลี้ยงแล้วเออนี่กำลังเทถุงซีลเหมือนกัน ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะหมดแล้วเรียบร้อย น้ำในโหลหมดแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทยอยเริ่มเก็บร้านแล้ว อันนี้ของช่าง กินทั้งหมดสี่แก้วเลยกินกันครบทุกคน จะไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เรียบร้อยเลี้ยงสี่ มาแล้วเรานับไปให้ช่างกันนะทุกคนเรียบร้อย
โอ้ดีมากครับ
นี่ครับอ่าอันนี้กำลังกำลังทำร้านใช่ไหมคะช่างตี
ครับทำร้านร้านรวยรวย
ร้านเลยรวย
<laughs>
ไม่เอาค่ะนี่ค่ะโหนนทุกคนปูระเบียงไปข้างๆค่ะอันนี้เสร็จวันไหนคะช่างตี
อ่าไม้ไม้ปูพื้นเสร็จพรุ่งนี้ครับ
เสร็จพรุ่งนี้
ร้านอะร้าน
ร้านร้านร้าน
ร้าน เอาคืนนี้เลยไหมครับ เอาเอาสวยไม่สวย
มาแล้วช่างตีมาแล้ว ลงมือด้วยตัวเองเลยนะ อ่านี่เริ่มปูระเบียงแล้วแล้วข้างๆก็ปลูกส้ม
หลังจากที่ทำคลิปบ่นไปคลิปนึงก็มาทุกวันเลย
ได้ค่ะมาทุก น้อยใจน้อยใจ บอกว่าทำงานอยู่ในบ้านแท้ๆบ่นเราได้ยังไง ทำเคาน์เตอร์อยู่บ้านค่ะที่ช่างตีไม่มานะเพราะว่าทำเคาน์เตอร์ให้เราของเราจะแบบเป็นเคาน์เตอร์ที่สามารถใส่โหลได้เพราะเรายังตักตักโหลเหมือนเดิมทุกคนข้างหลังก็คือเริ่มเริ่มแบบเคลียร์รายละเอียดแล้วค่ะ
เออ อืม อืม นี่วันนี้เราลุยส้มกัน
โอ้โหวันนี้ลุยส้มแบบตะลุยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปส้มนะเพราะมันแบบพอระหดสดใสกันไหนอุ้ยปลุกปุ๊บออกลูกปั๊บเลยเป็นไงอันนี้ส้มช่างตีที่ช่างตีให้มาเมื่อวันตรุษจีนนะอันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้ต้นอะไร
ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทองใช่ปะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมเตรียม
เตรียม
เริ่มปลูกแล้ว
ใช่มาเป็นลูกรักของเรา
แต่ว่ายังยังไม่ปลูก
เพิ่งมาเมื่อวานนี้เลยมาเอี่ยมแล้วก็เดี๋ยวจะมีไม้ล้อมที่ไปดูพรุ่งนี้ที่นครสวรรค์อีก
ใช่
ไปตะลุยดินดินแดนนครสวรรค์กันอุ้ย
ไปดูไม้ล้อมนะ
โทษนะเธอใช่อุ้ยเธอมีลูกด้วยดูนี่
ไหน
มันคืออะไรอ่ะ
ไหน
อ๋อมีลูกด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูสิ
ว้า
ออกลูกแล้วส้มก็ออกลูกไปค่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวจะเริ่มเก็บร้านแล้วลูกค้าเต็มร้านเลย ในโหลไม่มีน้ำแล้วอ่ะ
ดูในโหลซะหน่อย
กินแบบถุงซีลแล้วนะในโหลหมดเลย นี่อ๋อลูกค้ากลับบ้านใช่ไหม เลือกได้เลยนะ หมดหมดในโหลหมด เขากินอะไรหรอนี่
นะ ชาไทยกับเผือกที่